อ่าสวัสดี มาถึงที่ อ่าช็อตที่แปดแล้ว เขียนแบบเรือประมง เพื่อไปหาค่าของวัสดุในตัวเรือ เมื่อเมื่อเราทำเราเขียนออกมาแล้วเนี่ยเราจะรู้หมดว่าโขนหางปลาหลักทรัพย์ หรือว่าส่วนต่างๆในเรือเนี่ย มันใช้ไม้เท่าไหร่ บวกลบคูณหารแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ มันคิดได้หมดแม้กระทั่งลูกกระสัก น็อตตะปูอะไรอย่างเงี้ย มันคิดได้หมด นะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่เราทำตรงนี้มันก็เลยว่า เอ่อ ผู้ที่ ผู้ที่คิดจะทำเรือ จำลองก็จริง ไปยกไปทำเรือใหญ่ก็จริง มันก็ควรน่าศึกษา หาความรู้ในเรื่องการเขียนแบบออกแบบ นะครับ เอามาวานนี้เราคุยถึงเรื่อง ไอ้ตั้งโขน ตั้งโขนแล้ว ทีนี้โขนเนี่ยเราตั้งมาแล้วเนี่ยมันมีความ เรียกว่า บางท่านก็อาจจะเอ๊ะทำไมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโขนเนี่ยต้องใช้ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เนี่ย เออ ก็ทีนี้ก็เราก็รู้แล้วไงนะ รู้แล้วว่า ความสูงของไอ้ไอ้ไอ้โขนเรือไอ้ท้ายเรือเนี่ยไอ้หางปลาเรือเนี่ยอ่า มันมีบอกมาแล้วไงใช่ไหม อ่าเนี่ยตรงนี้สายสองเมตรยี่สิบจากพื้น จากพื้นเนี่ย ถึงไอ้ไอ้ ดาดฟ้าตัวนี้ไอ้ไม่ใช่ อ่า ปลายตะเกียบ ปลายตะเกียบตัวนี้คือสองเมตรยี่สิบ เมื่อสองเมตรยี่สิบมันบวกกันไปอีกเจ็ดสิบเซนก็คือแผ่นท้ายอ่าก็เป็นสองเมตรเก้าสิบ ใช่ไหมสองเมตรเก้าสิบ แล้วก็เอาไอ้สองเมตรเก้าสิบนี่แหละอ่าสองเมตรเก้าสิบเนี่ยมายืนพื้น สองเมตรเก้าสิบมายืนพื้น สองเมตรเก้าสิบมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ อ่าสองเมตรเก้าสิบมันอยู่ตรงนี้อ่าเอ้ยอ่าแผ่นท้ายสอง เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะงงงงงงจะงงอาจารย์ยังงงเลยว่าคุยไปคุยมา สองเมตรยี่สิบมันเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อ่าสองเมตรยี่สิบเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะสองเมตรยี่สิบ นี่ตรงนี้ตรงไอ้อ่าปลายตะเกียบ แล้วก็บวกไปอีกเจ็ดสิบก็เป็นสองเมตรเก้าสิบใช่ไหมสองเมตรเพื่อคืออันนี้คือแผ่นท้าย เอาเราเราเราเอาเรามาเรามารู้ถึงตรงนี้ก่อน ว่า ไอ้ตรงนี้คือ สองเมตรยี่สิบบวกอีกเจ็ดสิบเป็นสองเมตรเก้าสิบเอาโอเค ทีนี้ก็มาถึงตรงนี้อ่าสองเมตรเก้าสิบ นี่ตัวนี้ ตัวนี้คือสองเมตรเก้าสิบจากบนเนี่ยจะมาตะเกียบเนี่ยตัวนี้ อ่า นี่ตะเกียบอ่าจากปลาย นี่ตะเกียบสองเมตรยี่สิบขึ้นมาอีกสามสิบเป็นเป็นสองเมตรเก้าสิบอ่าเนี่ยเนี่ยจากตรงเนี้ย จากจากพื้นนี่เลยจากพื้นในของไอ้กระดูกงูเนี่ย สันกระดูกงูเนี่ยเป็นสองเมตรเก้าสิบ มันก็เอามาจำนวนตรงนี้กันเป็นสองนี้ตรงเนี้ยคือ นี่ตรงเนี้ยข้อข้อข้อของกาบหนาเออตรงนี้ข้อของกาบหนาจากตรงนี้ก็คือสองเมตรเก้าสิบนะแล้วทำเพื่ออะไรเพื่ออะไรแล้วทีพออ่าแล้วเราจะมาคำนวณอีกว่าไอ้สองเมตรเก้าสิบเนี่ยตรงเนี้ยแล้วเราจะขึ้นไปอีกเท่าไหร่เราก็ถึงจะเผื่อกระดูกของงูไว้นะให้เผื่อเผื่อโขนเอาไว้เช่นสองเมตร เก้าสิบ อ่าสองเมตรเก้าสิบ นะ สองเมตรเก้าสิบ เอาเดี๋ยวลืมไปเอาเนี่ยลงมาก่อน เอาจานใหญ่ลงมาก่อน เอาจานใหญ่มา อ่า สองเมตรเก้าสิบ เก้าสิบนะ บวก เมตรเก้าสิบบวกเอ กับหนา อ่าสามสิบอืม บวกกับหนาสามสิบ สามสิบเซน อ่า บวก ความสูง อ่า บวกความสูงบวกความสูงของไอ้กับอ่อน อีกหนึ่งเมตร สิบนะ หนึ่งจุด เมตรสิบนะนะ เมตรสิบ ทีนี้ก็มา อ้าวแหมมันใหญ่วะ เออ สองเมตรเก้าสิบบวกสามสิบบวกหนึ่งเมตรสิบอ่า อ่านี่ <coughs> งงไหมเนี่ย หมายความว่าสูงเนี่ยสูงจากตรงเนี้ยอ่า สูงไอ้จาก เนี่ยสูงอ่าสูงพื้นพื้นดาพื้นสันกระดูกงูขึ้นมา ถึงไอ้ ปลายนี่เลยเปียปลายแผ่นท้ายเนี่ย พันกับเปียท้ายแผ่นท้ายเนี่ยนะ อ่าสองเมตรเก้าสิบนะเดี๋ยวสองเมตรเก้าสิบเนี่ยนะ สองเมตรเก้าสิบเนี่ยนะ บวกกับหนาไปอีกสามสิบเซนเนี่ยการเขียนแบบมันต้องอย่างงี้บวกกับหนาไปอีกสามสิบเซน เมื่อบวกกับหนาไปสามสิบมันก็บวกไอ้นี่ก็ไปอีกหนึ่งเมตรสิบเซนไอ้ไอ้กับออน เมตรสิบเซน อ่าไม่ก็ไอ้นั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วไอ้ทับกระดูกงูไอ้ทับหัวกงอีกสองนิ้วอีกนิ้วไม่ต้องพูดถึง อ่าบวกเข้าไปอีกบวก อ่าบวกอันนี้อีก ไอ้ อ่าบวกไอ้ ไอ้ปลายโขน อ่าปลายโขนเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า กระหม่อมโขนอะตรงอ่าตรงตรงเอาเรียกพวกกระโขนก็แล้วกัน ตรงโขนสุดสุดโขนหัวหัวโขนจากพื้นกระหม่อมอ่ะก็อีกประมาณสามสิบเซนอ่าสวยกำลังสวย อ่าอีกสามสิบเซน สามสิบนะอ่า อีกสามสิบเซนบวกไปอีกสามสิบ นะ บวกไปอีกสามสิบ เหลือได้เท่าไหร่ เป็น สองร้อยเก้าสิบสอง เก้าศูนย์ บวกสามสิบ อืม บวก ไม่เอาเอาพอตัวเลขไม่ยอมนั่นเอาสองจุดเก้า สองจุดเก้านะ บวก อ่า จุดสามสิบ บวก หนึ่งจุด หนึ่งศูนย์ บวก จุดสามสิบ มาอ่ามันจะเป็นมีสี่เมตรหกสิบพอดีตัวเนี้ยตัวเนี้ยสี่เมตรหกสิบ เอ้สี่เมตรหกสิบไม่มีใครเขาสั่งไม้ไม้ไม้จะมาตัดไม้ให้เราหรอก เราก็ต้องสั่งไม้ห้าเมตรมาเลยนะอันเนี้ยโขนเนี่ยโขนเนี่ยตีว่าห้าเมตร เราซื้อไม้ได้ห้าเมตรเนี่ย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 ซื้อไม้มาห้าเมตรนะตรงนี้ ตรงนี้ห้าเมตรแล้วก็ความสูงของมันเนี่ยเราอยากจะรู้ อ่าเราอยากจะรู้ว่าเท่าไหร่ก็เอาความสูง ไอ้ของมาตราไปไปเทียบเอานะเนี่ย อ่าเอาเท่าไหร่ เทียบเอา ครับ ครับ ตีลังกาปุ๊บมาเลยนี่เอา เทียบเอานี่ สูงอะไร สองเมตรสี่เมตรนะ สี่เมตรสามสิบประมาณเป๊ะง่ายครับประมาณนี้นี่นะสี่เมตรสามสิบใช่ไหมสี่เมตรสามสิบนี่ แน่นอน อ่า อันนี้เอาถ้ามันหมดก็คือหมดไปเลยไม่ต้องมันบอกว่าให้อ่าเหลืออีกสองสามนาทีสามนาทีไม่ต้องบอกหมดก็หมดไปเลยนะนะขอให้กันสิบนาที